อนึ่งสุภูติ โดยสรุปความสำคัญแล้ว ก็กล่าวได้ว่าพระสูตรนี้มีคุณานิสงส์อันจักพึงคิดคาดคะเนมิได้ หรือจักประมาณก็มิได้ ประกอบด้วยคุณานิสงส์อันไม่มีขอบเขต พระตถาคตประกาศพระสูตรนี้เพื่อบุคคลผู้มุ่งต่อมหายาน และประกาศพระสูตรนี้เพื่อบุคคลผู้มุ่งต่อพระอนุตตรญาณ ถ้ามีบุคคลผู้สามารถรับปฏิบัติตามก็ดี เจริญสาธยายก็ดี ประกาศแสดงแก่บุคคลอื่นๆก็ดี ตถาคตย่อมทราบชัดอยู่ซึ่งผู้นั้น ย่อมเห็นอยู่ซึ่งผู้นั้น บุคคลนั้นๆทั้งหมดจักบรรลุคุณานิสงส์ซึ่งประมาณมิได้ กล่าวมิได้ ปราศจากขอบเขต และเป็นอจินไตย บุคคลผู้เช่นนี้ชื่อว่าเป็นผู้แบกคอนพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิของพระตถาคต ข้อนั้นเพราะเหตุดังรือ สุภูติ หากบุคคลใดเป็นผู้ยินดีในธรรมอันคับแคบ มีความยึดถือผูกพันเห็นว่ามีอาตมะ เห็นว่ามีปุคละ เห็นว่ามีสัตวะ และเห็นว่ามีชีวะไซ เขาผู้นั้นย่อมไม่สามารถรับฟังและปฏิบัติตามพระสูตรนี้ได้ และไม่สามารถเจริญสาธยายหรือประกาศพระสูตรนี้แก่บุคคลอื่นๆได้เลย ดูก่อนสุภูติ ในสถานที่ใดๆ ถ้ามีพระสูตรนี้ประดิษฐานอยู่สถานที่นั้นๆ ย่อมเป็นสถานอันทวยเทพตลอดจนมนุษย์และอสูรในโลกทั้งหลายจักพึงกระทำการสักการะบูชา เธอพึงสำเนียกไว้เถอะว่า ณสถานที่ดังกล่าวนี้แล เป็นพระสถูปเจดีย์ ควรแก่การเคารพนบไหว้ กระทำประทักษิณ และนำบุพชาตินานาพันธุ์มาเกลี่ยบูชา อันหนึ่งสุภูติ กุลบุตรกุลธิดาใดๆ มารับปฏิบัติหรือเจริญสาธยาย ซึ่งพระสูตรนี้แล แล้วถูกคนเขาดูหมิ่นย่ำยี บุคคลผู้นั้นคือผู้ปฏิบัติตามพระสูตร อันอกุศลกรรมแต่ปางหลังชาติก่อน สมควรแก่การจมลงสู่อบายทุคติภูมิ แต่เมื่อเขาได้รับการดูหมิ่นย่ำยีจากคนอื่นในภพปัจจุบันมาชดเชย อกุศลกรรมแต่ชาติปางก่อนจึงดับสูญ บุคคลนั้นจักบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิ สุภูติเอ๋ย เรามาตามระลึกได้อยู่ซึ่งอดีต นับด้วยอสงไขยกัน อันจักประมาณมิได้ เบื้องหน้าแต่ก่อนที่จะได้เฝ้าพระทีปังกรพุทธเจ้า เราได้เฝ้าพระสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย นับจำนวน 804,000 หมื่นอสงไขยนิยุตตะองค์ เราได้เฝ้าปฏิบัติบูชาพระสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นโดยมิพลาดโอกาสแม้สักพระองค์หนึ่งเลยอันหนึ่ง หากมีบุคคลในกาลอนาคตสมัยปลายแห่งพระสัทธรรมอาจสามารถรับปฏิบัติเจริญสาธยายซึ่งพระสูตรนี้คุณานิสงส์ซึ่งเขาพึงได้นั้นเมื่อมาเปรียบเทียบกับคุณานิสงส์ซึ่งเราบูชาพระสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในร้อยส่วนที่ไม่ถึงหนึ่งส่วนในคุณานิสงส์ของผู้นั้นนับด้วยพันหมื่นอสงไขยกันส่วนที่สุดจนเหลือขนานับ ซึ่งจะเปรียบเทียบไม่ได้เลยดูก่อนสุภูติกุลบุตรกุลธิดาใดๆในสมัยเบื้องปลาย แห่งพระสัทธรรมได้มาปฏิบัติและเจริญสาธยายพระสูตรนี้คุณานิสงส์อันเขาได้นั้นถ้าเราจักพึงอธิบายโดยละเอียดสมบูรณ์ซึ่งคุณานิสงส์นั้นแล้วหากมีผู้ใดสดับเข้าก็จักพึงบังเกิดความวุ่นวายแห่งจิตมีวิจิกิจฉาไม่เชื่อถือเลยสุภูติเธอพึงสำเนียกไว้เถอะว่าธรรมะอัฏฐะแห่งพระสูตรนี้เป็นอจินไตย แม้ผลานิสงส์ก็อจินไตยดุจกันอย่างนี้แล โดยสมัยนั้นแลพระสุภูติกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคกุลบุตรกุลธิดาใดๆผู้บังเกิดจิตมุ่งต่อพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิควรจักปฏิบัติตั้งจิตของตนโดยสถานใดควรจักควบคุมบำราบจิตของตนอย่างไรหนอพระเจ้าข้า พระสัมพุทธเจ้าตรัสกับพระสุภูติว่า กุลบุตรกุลธิดาใดๆผู้บังเกิดจิตมุ่งต่อพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิควรจักปฏิบัติตั้งจิตของตนอย่างนี้ควรจักควบคุมบำราบจิตของตนอย่างนี้ว่าเราจักเป็นผู้โปรดสรรพสัตว์ให้สำเร็จแก่อนุปาทิเสสนิพพานธาตุและสรรพสัตว์เหล่านั้นได้สำเร็จแก่อนุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วก็จริง แต่โดยความจริงแล้วก็มิได้มีสัตว์ใดๆแม้สักผู้หนึ่งได้ดับขันธนิพพานเลย ข้อนั้นเพราะเหตุดังรือสุภูติถ้าพระโพธิสัตว์ยังมีความยึดถือผูกพันในอาตมลักษณะ ปุคละลักษณะสัตวลักษณะ ชีวลักษณะ นั่นก็หาใช่พระโพธิสัตว์ไม่ ทั้งนี้ด้วยเหตุเป็นไฉนสุภูติโดยความจริงแล้วก็ไม่มีสภาวะธรรมที่จะเป็นผู้บังเกิดจิตมุ่งต่อพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นเอง ดูก่อนสุภูติ เมื่อตถาคตอยู่ในสำนักแห่งพระทีปังกรพุทธเจ้า มีกรรมอันใดที่เราพึงบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิหรือ ไม่มีเลยข้าแต่พระผู้มีพระภาค ตามความเข้าใจของข้าพระองค์ในธรรมะอัฏฐะของพระสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งพระองค์อยู่ในสำนักพระทีปังกรพุทธเจ้า ย่อมไม่มีธรรมใด อันพึงบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิเลย อย่างนั้นสุภูติ โดยความจริงแล้ว ย่อมไม่มีธรรมะใด ซึ่งพระตถาคตจักบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิเลย ดูก่อนสุภูติ หากพึงมีธรรมะใด ซึ่งตถาคตบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิไซ พระทีปังกรพุทธเจ้าก็จักไม่พยากรณ์แก่เราว่า ในอนาคตกาลท่านจักเป็นพระพุทธเจ้า มีนามกรว่าพระศากยมุนี แต่ที่แท้ย่อมไม่มีธรรมใด ซึ่งจักบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิ ฉะนั้น พระทีปังกรพุทธเจ้าจึงตรัสพยากรณ์แก่เราว่า ในอนาคตกาลท่านจักได้เป็นพระพุทธเจ้า มีนามกรว่าพระศากยมุนี ข้อนั้นเพราะเหตุใด ก็เพราะว่าตถาคตนั้น คือสภาพความเป็นอย่างนั้นแห่งธรรมดาทั้งปวง ถ้ามีผู้กล่าวว่า ตถาคตบรรลุแก่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิไสสุภูติ โดยความจริงแล้วก็ไม่มีสภาวะธรรมใดเลย ซึ่งพระพุทธเจ้าจักบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิ สุภูติเอ่ย โดยความจริงแล้ว พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิ อันตถาคตบรรลุนั้น ในพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิ ย่อมไม่มีสภาวะความมีอยู่ และไม่มีอภาวะความไม่มีอยู่เลย และด้วยเหตุดังกล่าวนั้นแล ตถาคตจึงกล่าวว่า ธรรมทั้งหลายล้วนเป็นพระพุทธธรรม อันหนึ่งสุภูติ ตามที่เรากล่าวว่า ธรรมทั้งหลายล้วนเป็นพระพุทธธรรมนั้น โดยความจริงแล้วก็ไม่มีสภาวะแห่งธรรมะทั้งหลายเลย เป็นสักแต่ชื่อเรียกว่า ธรรมทั้งหลายเท่านั้น ดูก่อนสุภูติ อุปมาดังบุคคลผู้มีรูปกายสูงมหึมา ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระตถาคตตรัสว่าบุคคลผู้มีรูปกายสูงมหึมา โดยแท้จริงแล้ว ก็ปราศจากสภาวะแห่งรูปกายสูงมหึมา เป็นสักแต่ชื่อเรียกรูปกายสูงมหึมาเท่านั้น ดูก่อนสุภูติ โดยประการเดียวกัน ถ้าพระโพธิสัตว์ยังมีวาทะกล่าวว่า เราเป็นผู้โปรดสรรพสัตว์ให้บรรลุนิพพานธาตุไสก็หาชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์ไม่ ข้อนั้นเพราะเหตุดังฤา สุภูติ โดยความจริงแล้วไม่มีสภาวะใดที่เรียกว่าพระโพธิสัตว์ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าธรรมทั้งหลายไม่มีอาตมะ ไม่มีปุคละ ไม่มีสัตวะ และไม่มีชีวะ อนึ่งสุภูติ หากพระโพธิสัตว์มีวาทะกล่าวว่า เราจะกระทำการตกแต่งอลังการพระพุทธเกษตรอย่างนี้ไซ ก็หาชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์ไม่ ทั้งนี้เพราะเหตุไฉน ตถาคตกล่าวว่าการตกแต่งอลังการพุทธเกษตรนั้นโดยความจริงแล้ว ปราศจากสภาวะแห่งการตกแต่งอลังการ เป็นสักแต่ว่าตกแต่งอลังการเท่านั้น สุภูติ เป็นสักแต่ชื่อว่าตกแต่งอลังการเท่านั้น สุภูติ ถ้าพระโพธิสัตว์สามารถรู้แจ่มแจ้งเข้าถึงความจริงว่าธรรมทั้งหลายว่างเปล่าจากตัวตนและของของตนอย่างนี้ ตถาคตจึงกล่าวว่านั่นเป็นพระโพธิสัตว์อย่างแท้จริง ดูก่อนสุภูติ เธอมีความคิดเห็นเป็นไฉน ตถาคตมีมังสะจักษุ